มึงทำเอาจริงนะมึงทำเหมือนมึงเย็นมากๆตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นตูดกูมึงรู้ป่ะ
ถ้าเราทำใจให้เย็นตัวเรามันก็เย็นนี่กูกำลังนั่งสังเคราะห์แสงตัวเองอยู่
ถ้า ถ้าใจมึงเย็นอะไรก็เย็นสาบานให้ฟ้าผ่าตาย
อ่ะถ้าใจมึงเย็นข่าวมึงยังไงก็เย็น เขาลงว่าไงเปิดตัว
เออ
เปิดไหม
ไม่ได้เปิดอะไรเลย ก็ไปเที่ยวกันไม่ได้เปิดอะไรแต่กูชอบสังเคราะห์แสงป๊อป
เออ
กูว่าเข้าเรื่องนี้ดีกว่า
อ่ะบอกชาวแคมปิ้งวันนี้กูจะไม่เล่น
อ่ะ
วันนี้กูเอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพื้นที่ให้เลย
อุ้ยมีพื้นที่เสืองั้นตอนนี้พี่ขออนุญาตสังเคราะห์แสงก่อนคร
เป็น เออั
บ
กูให้มึง test ก่อนว่าแดดแดดเมืองไทยไปเพราะกูเพิ่งไปเที่ยวมาเก๊ามาข่าวล่าสุดคือกูไปมาเก๊า
เออ
กูจะบอกให้นะไม่มีที่ไหนเท่าเมืองไทยอีกแล้ว
แดดเหรอ
แป้งมึงไอ้เหี้ย
อุ้ยเอางี้พากูมาแล้วทรมานพอแล้ว
อุ้ย เออ แต่มันเราไม่ได้ทรมานมากเพราะว่าเราเตรียมตัวมาดี
นู่สุดยอดกูพระรามเก้าแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ โอ้โหเลยมาหน่อยเหรอ
พัฒนาการ
มึงต้องเล่นว่ากูเลยพระรามเก้ามาแล้วเว้ยมันถึงจะเข้าพัฒนาการ
เอาใหม่คัด
ทำไม
กูเลยพระรามเก้ามาแล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมวะ
พัฒนาการพัฒนาการพามพามอ้าก่อนกูมาสั่งก้อแสงนี่กูกูทาแป้ง
เอ้ย
sasi มาแล้วนะจ๊ะ
นี่จ้ะ
แฮชแท็กแป้งป๋องศิสู้มันแป้งฝุ่นคลุมมันเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์
นี่ นี่
เคยบอกไปแล้วนะครับคลิปก่อนที่เราเจอกันนะครับว่าไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าเมือกหน้ามันสู้แดดไปเลยเพราะว่ากูใช้สูตรนี่ครับซันคูเหมาะกับกิจกรรมแคมป์แบบ
สุดยอดเลย เออ ครับ นี่
outdoor คุมมันแถมมีกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกทาหน้าแล้วก็ทาตัวไปได้เลย
มึงจะเอาใจลูกค้าคนเดียวไม่ได้นะป๊อปปองกูลเพราะว่ากูก็ทามาเหมือนกันนะครับและผมทาวันนี้นะครับสูตรแอคเนโซนี่ตอบโจทย์เรื่องหน้ามันใช้ได้ทุกวันคุมความมันนานสิบสองชั่วโมงแถมไม่ต้องกลัวสิวเบิกแป้ง
เบิกแป้ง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 
เชิญครับ
เดินดีๆนะน้อง
เดิน เดินดีๆนะ
ล้มใส่กระบองเพชรไปดิกูไม่รู้จะช่วยน้องแป๊กน้องแป๊กผมบอกเออเฮ้ยเกือบแล้วกู
และนี่คือน้องแฮชแท็กแป้งเขียวแอคเนโซจ้า
น่ารักมากตอนนี้ไม่รู้ข้างในนี่คือแบบกำลังแบบดิดดิ้นมีความสุขหรือว่ากำลังแบบฮิสโตกอยู่ป่ะมึงเนี่ย
เหมือนเด็กเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยสัตว์
ไอ้ตัวนี้ฮากว่ากูเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดู เดี๋ยวมึงคอยดู อย่างเงี้ยแฟนก็ถึงได้รักได้หลง โอ้หน้าใสแน่
และแป้ง sasi เขามีตั้งหกสูตรนะครับให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ได้เลยเยอะแบบฉ่ำมากคุมมันได้นานสิบสองชั่วโมงทุกสูตรเลย
และที่สำคัญนะครับราคาแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นคุ้มมากๆจ้า
<laughs>
ก็คือเดี๋ยวมันจะมี mission ลับ ถ้าสมมติว่าพี่สามคนทำสำเร็จอ่ะ พี่จะได้แค่เอาตัวรอดได้ เพราะปลายทางมันอาจจะมีการลงโทษกัน
อ๋อโอเค
พี่จะรอดทันทีค่ะ
พี่จะเล่าทันทีเลยใช่ป่ะ
ใช่
เรื่องของการเอาชนะพี่ไม่เคยแพ้ใคร
ถูกต้อง แต่ว่าห้ามห้ามห้ามบอกกันนะคะ
ไม่บอกอยู่แล้ว
ของพี่ออฟค่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วง
โอเคไหมคะ
ได้สิ
ห้ามบอกใคร
ได้
สามารถทำให้เกิดขึ้นระหว่างที่มีการถ่าย
ใช่
อะไรก็ได้ค่ะ ถ้ามีกล้องที่สามารถของพี่เป็กคนเดียวนะคะ ห้ามให้คนอื่นแค่ทำสิ่งนี้ออกมา
โอ
ก็คือก็คือ
้
complete แล้วค่ะ ใช่
เดี๋ยวจัดการให้
นี่เขามีช่องกันหมดแล้วนี่
อยู่ดีก็แล้วไป
คุณก็มีใช่ไหมคุณนายคุณมีใช่ป่ะ
เอาถ่ายแล้วเหรอ
มันถ่ายตั้งนานแล้วไอ้เป็ก
เอาขอโทษครับ
แขกรับเชิญของเราครับเป๊กออฟไอ
เย้
วันนี้ไม่ต้องรอมึงไม่ต้องดูอะไรเลยคอนเทนต์คือพูดไปเรื่อย
รอมานานแล้ว
แล้วไม่มีช่องไฟด้วยพูดทับซ้อนกันไปเรื่อย
ๆไม่มี เพราะว่านี่คือห้าบุคคลที่ไม่เจอกันนานมากแล้วมึงเอามารวมกัน
นี่เฝ้ารอเลยเพราะแต่ละคนเนี่ยบางคนเจอมาอย่างไอ้นี่เจอกูมายี่สิบกว่าปีคอนเทนต์เยอะคอนเทนต์เยอะ
ไอตัวนี้ ถ้าไม่เล่นคอนเสิร์ตไม่เจอเลยเหมือนกันไอ้เหี้ยแล้ว
แต่สองคนนี้เรายังพอเจอบ้าง
ไอ้จะพอเจอบ้าง
แล้วเนี่ย
สี่ปีไม่เคยได้เจอเลยมึงเชื่อไหมทุกครั้งที่กูเจอกันเดี๋ยวต้องมี topic มึงว่ามึงเจอเป๊กบ้างไหม
กูอะบอกว่าแค่กูเดินมาหน้าบ้านกูยืนมาอย่างเงี้ยกูเห็นหลังบ้านมาแล้ว
เออ
กูไม่เคยเจอมันเลย
แล้วเมื่อเช้าก่อนครับก่อนถ่ายรายการแม่ง direct มาหากูวันนี้เจอกันเพื่อน
แน่
ๆกี่ปีผ่านไป
สี่ปี นี่คือ message
ยังไม่อ่านด้วย
message ที่ Instagram แม่งรวมกับ Facebook แล้วเผลอๆมันยังไม่รู้เลยว่า Facebook
คือช่องทางไหนติดต่อได้ก็ก็จะติดต่อไง
อ่า
ไลน์มันไลน์ไลน์เปลี่ยนตลอด
ไลน์แบบกูเพิ่งได้กูเพิ่งได้ไลน์จากเพื่อนมาวันนี้นะ
เออ
กูส่งไปเนี่ยเพื่อนกูบอกตอนเช้าอ่ามันเปลี่ยนไปอีกไลน์แล้วอ่ามันเปลี่ยนไปอีกไลน์แล้ว
วันนี้วันนี้ทำอะไรบ้าง
เห็นพวกพี่รวมตัวกันก็เลยอยากพาไปทำกิจกรรมที่มันเข้ากับบรรยากาศ
โอ้ยเพื่อนผมไม่เพื่อนผมรักธรรมชาติเพื่อนผมแบบสายเที่ยวสายกับนี่เขา
ตอนนี้นี้
เออ
อยู่
มึงจะฝึกงานเขาก็ได้นะให้เขาลองเป็นพิธีกรเพราะเขากำลังจะเปิด YouTube เนี่ย
เขาเปิดแล้วเปิดแล้วมีช่อง
ดี
แล้วเขามีช่อง
แล้วเขามีช่องแล้ว
มี channel ด้วย
แล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เป๊กเป็นคนลอง
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปค่ะ อาจจะให้พี่แบ่งทีมกัน ให้พี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปฉุบเลือก
ไปชุบ
ใช่ เลือกก่อนแล้วเดี๋ยวบอกให้ทำอะไร
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ่า
เป่ายิง
กูเลือกเหรอ
ใช่
เป๊กผลิตโชคนี่
เอ
โอ้โห
น้องน้องเอาน้องมาเอาน้องมาก่อน
อ
แม่งรู้ว่าแม่งเอาตัวคอนเทนต์ไปก่อนเลย แม่งกูเหรอ
ใช่พี่โอ๊ตเลย
กูเลือกไอซ์
อ้าว
แล้วแล้วเอา
อ่ะแล้วเหลือแล้วเหลือ
โอเค
ป่ะเอาป่ะ
เขาทำไงอ่ะ
ฉุบใครชนะได้พี่ออฟไปค่ะ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูจะเอามึงอยู่ทีมกูเอง
ได้
ไอ้ออฟมันต้องอยู่กับกูไอ้ตัวนี้ตัวบ้าพลัง
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อุ้ย
ความรักชนะทุกสิ่ง
กูรู้นะว่ามันคลีเช่อะแต่ว่าในโพสต์แม่งตลกอันเนี้ย
สรุปชนะปะเนี่ย
ความรักชนะทุกสิ่ง
ชนะกูชนะ
ชนะใช่ปะ
กูรักกูชนะทุกสิ่ง
เอาทีมจำนวนมากก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ไป
อ่า
list ชื่อสัตว์ที่มีที่นี่
ฮะ
ให้ครบสิบชื่อ
อยากอยากแล้วที่กูเห็นกูเห็นเฮียตัวเองแล้ว
ใช่มีเฮียมีเฮียมันมีเฮียจริงๆมี
จริงไหมเนี่ย
เพราะมันเป็นป่าไง
มีเฮียจริงๆใช่
อ๋อ
เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าอยากจะให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมช
นอกจาก อ๋
ถูก
าติ
อ
ต้อง
เพราะฉะนั้นสัตว์เหี้ยอะไรก็มีหมดอ่ะ
ส่วนทีมคนน้อยค่ะเราจะให้ไปหาต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลก
มีแมงวันด้วยเมื่อกี้
เขาบอก
และมีที่นี่
เฮ้ย
มีที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยมีต้นไม้ที่หายากสุดในโลกต้นหนึ่งกูกูอยาก
ด้วย ถูกต้อง
หายากที่สุดในโลกคือเจ้าของมันยังไม่เจอเลยในวันนี้
รู้เหมือนกัน ไม่ใช่เขาเป็นคนเอามาสิ
เป็นโลโก้ของที่นี่ด้วย
เปล่าเบาบับเปล่า
เป็นโลโก้ของที่นี่
บอบับคืออะไร
เบาบับคือต้นที่มันเป็นเหมือนต้นปาล์มคล้ายๆต้นปาล์มอยู่ที่มาดากัสการ์
ต้น ใช่ ใช่มาดากัสการ์
เชี่ยเขามีความรู้อ่ะ
หรือเราจะสลับให้พี่ไอซ์ที่มีความรู้
ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าดูท่าทางฝั่งนู้นหัวหน้าทีมเขาโง่
อืม ไอ้น้องกูคนนี้
นี่
ถ้าพืชนี่ถามไอ้คนนี้
คนนี้
รู้จักต้นไม้ทุกอย่างอ่า
โอ้โห
ก่อนจะมีไอ้โจอี้กูบอกได้เลยไอ้ตัวนี้มาก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวส่งแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดนัดพบ
ไป
ไปตามหา
ต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลก
อันนี้เลยไหม
เอาจริงนะถ้าหายากสุดในโลกอ่ะไอ้เหี้ยไม่ตั้งให้เราหาง่ายขนาดนี้หรอก
นี่ตอนนี้ผมผมให้เขาวิเคราะห์ก่อนเลยนะเพราะว่าในฐานะที่เขาเดินทาง
พี่ช่วยพี่เป๊กก่อน
โอ้โห เอางี้นะไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือเอา
พี่ดา
ผิด โอ้โห
สู้ค่ะพี่เป๊กสู้ค่ะ
สู้เขาสู้เขา ข้างล่างเขียนเอ่อช่อง channel ให้ได้ปะ
เขาขึ้นตลอดอยู่แล้ว
ขึ้นให้เอาสักกี่นาทีดีคะ
เอาตลอดเลยอ่ะ
ในฐานะที่น้องผมเนี่ยเขาเดินทางมาเยอะมากในโลกใบนี้ผมให้เขาวิเคราะห์ก่อนเลยว่าต้นไม้หายากที่สุดในโลกต้องเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ประเทศอะไร มึงอยู่ปะเนี่ย
ชู มันต้องไม่มาจากเมืองไทยแน่ๆ
คิดว่าไม่ใช่เอเชียใช่ไหม
ไม่ใช่เอเชียอะไรอ่ะอาจจะเป็นแอฟริกัน
แอฟริกา
กา
ถูกค่ะ
ถูกแล้วเหรอ
แล้วชื่อชื่อเราต้องไปหาเอง
เดี๋ยวพี่ต้องไปหาเองค่ะแต่จะบอกว่าที่มันหายากเพราะว่ามันโตในหินปูนพอมันโตในหินปูนเนี่ยก็คือ
โตในปากเราเนี่ยเหรอ
นี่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 
ใช่ มันจะไม่มีดอกมีแต่ใบมันเลยทำให้มันขยายพันธุ์ยาก
ไม่ไม่มีดอกคือส่งต้นไปได้เรื่อยๆศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ถูกต้องค่ะธนาคารใจดี
เห็นไหมกูเล่นให้
ไม่ส่งให้พี่เป๊กบ้างเลยเหรอ
ส่งให้เนี่ยก็เหมือนกูส่งให้โจอี้อ่ะ
ลองดูสิแบบ
ไออย่างภาษาอังกฤษพอได้ไหม
a little bit
เห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมอย่างสีเหลือง
yellow
อย่างมะม่วง
mango
ฟักแฟง
แตงโม
ไอ้เหี้ยได้ว่ะ ใช้โย
โฮฮิว
<laughs> นะทางใหม่ไอ้สัตว์มันมาแล้ว
ตอบถูกเหรอ
ถูกอันนี้คนตลกแล้วอันนี้คนตลกแล้วคนชอบเลย
มีคนตลกแล้วนะ
ไม่ต้องไปหาได้ไหมเอาตรงนี้เดี๋ยวยงให้เลยให้คะแนนพิเศษเลย
หนึ่ง
โอเค
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เพราะว่ามันมันหาไม่เจออยู่แล้วอ่ะ
คุณอยากให้เราเห็นกระตาไหมอันนี้
อยากให้เห็นค่ะอยากให้เห็น
อยากให้เห็นกระตา
ไม่มันไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยากให้ศึกษา
อืม
เดี๋ยวเราต้องเดินดูค่ะต้องไปเดินดูดีกว่า
มีกำแพงสีส้มเขาเห็นเขาเห็นแล้วว่ามันมีกำแพงสีส้ม
มีกำแพงสีส้มแล้วก็มี
อุตส่าห์ก๊อปไว้
มีอยู่ชั้นสอง
ชั้นสอง
นี่
ชั้นหนึ่ง
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
<laughs> ชั้น
อันนี้ตัวนี้พูดได้เหรอ
นกแก้วอันนี้เป็น African
เหรอ
African Grey
เดี๋ยวเราเดินไปทางรูทตรงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต
โอเคค่ะ
อ๋อนี่ฝั่งนี้ฝั่งสวนสัตว์
นำนะ อันนี้เป็นนกมาคอค่ะ
มาคออันนี้มาคอ
นี่อันนี้แก้วมาคอนี่อันนี้เคยเห็นบ่อย
ใช่นกแก้วมาคอ
ใช่
แล้วเมื่อกี้แก้วอะไรอ่ะแก้วมังกร
แกมันก็
อร่อยดีอะไร
อะไร เฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
ทางนี้ค่ะพี่โอ๊ตอันนี้มีปลาค่ะ
มีปลาคาร์ฟ
แวะให้อาหารปลาได้นะคะ อยากแวะให้อาหารปลาไหม
ไม่ให้อะอยากจะอยากอยากจบจบแล้วเข้าห้องแอร์เลย อ่ามีเลิฟเบิร์ดด้วย
เลิฟอุ้ยอุ้ยน่ารักว่ะสีสวยจัง อันนี้ห่านเหรอ
อันนู้นจะเป็นห่านหัวสิงโตค่ะ
มีเต่ามีไก่ มีตัวอะไรอะลูก
นี่นกอีมู
อีมูปะ
ใช่ป่ะอีมู
ใช่
ไอเนี้ยวิธีการคุยกับคนอื่นมันคุยกับคนอื่นได้หมดเดี๋ยวให้มันหลอกถาม
รู้แล้วอย่างว่าต้องใช้เสน่ห์ของพี่เป็กในการช่วยหาให้เร็วขึ้น
เห็นเจ้าของร้านใช่ไหม
พี่พี่ของกล้องให้ผมก่อน
สวัสดีครับ
นู่นนู่นนู่นอันนี้ลูกค้า
ฮะ อันนี้ลูกค้าเหรอ
นั่งอยู่นั่งอยู่
สวัสดีครับ เจ้าของร้านแน่เลย
ใช่ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
เจอครับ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 
คือได้ข่าวมาว่าที่ Botanist Garden ของพวกเราเนี่ยมีต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ตรงไหนนะครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโลโก้ของพี่เลยอยู่ตรงบริเวณตรงตรงด้านนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดู
ใช่แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมง่ายเราจับคู่กันได้เลยเนี่ยของเราง่ายเลยแต่ท่าน
งั้นงั้นก่อนจะไปถึงเดิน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 ชมหน่อยนะเอ้ยไอ้ภาพเดิน
อ๋ออยากได้ภาพเดิน ผมขออนุญาตเดิน
ได้นะครับเนาะ
นกยูง
นกยูงเฮ้ยเขารำแพนเพราะอะไรรู้เปล่าเวลาเขาเห็นแบบคนที่แบบเขาสนใจแล้วเขาอยากหาคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมึง
ใช่
อุ้ยนกยูงจะเหรอ
เข้าไปมึงโดนเข้าไปมึงโดนลุมแน่เขาจะแผ่หางหาคู่อ่ะ
ไม่แต่ตะกี้เขาแผ่หางอยู่แต่พอเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บเขาหุบเลยนะ
เขาหุบเลยแสดงเขาไม่อยากได้มึงแล้ว
กูสวยระยะไกลสินะ
ลองอยู่ไกลๆเผื่อเขาแผ่อีกที
เออ
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไก่ฟ้าหลังขาวหรือว่าไก่ฟ้าสีเงิน
เนื้อมันจะอร่อยปะวะ
เฮ้ย เลี้ยงเลี้ยงเพื่อความสวยงามอนุรักษ์ไว้
รอรอรอ
เฮ้ยแต่นี้ตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยดู
ตรงหัวมันแดงมากเหมือนแบบไม่ได้ผ่านกัน
นะ
หัวแดงมากเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งาน
เอาจริงว่าทุกอย่างที่มันออกมาจากปากมึงอ่ะกูรู้สึกเลยว่ามันแบบไม่ไม่ใช่เรื่องดีอ่ะพอมึงพูดมันหัวมันแดงมากกูรู้เลยว่า
หัวมันแดงมากไงแต่ว่า
ไม่ใช่ไก่
มันดูไปทางเพศนะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ๆนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ฝั่งนู้นเขายังไม่มาเลยเหรอ
ใช่ ฝั่งนู้นเขาน่าจะงงกับแบบว่า พันไม้หายากนิดนึง
เพราะมันเยอะมาก
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่บัวมันยืนได้น้องอ๊อฟมึงลองลงไปดิ
เฮ้ยเนี่ย ไอ้บัวเนี่ยเขาลงไปยืนได้
มึงฮารู้พึบเลยนะ
คิดว่าเขาจะหาเจอไหมคะ คิดว่าจะเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ต้นไม้มันเยอะมากอ่ะ
ถ้าทีมงานไม่ช่วยนะไม่มีทางเจอเพราะว่าหนึ่งคือพี่ป๊อปอะความรู้รอบตัวมันน้อย
ไม่เจอ ใช่
หรือง่ายๆเป็นคนโง่
อ่าฮะ
ใช่
ส่วนเป๊กมันก็อองๆถูกปะ
ไอ้คือเป๊กเนี่ยถ้าไม่จับมันอ่ะมันคือโคมยี่เป็งอ่ะมันก็ลอย
ลอยไปเรื่อย
ลมพัดไปทางไหนมันก็ลอย
โอ้เปรียบเป็นโคมยี่เป็ง
โคมยี่เป็ง
อย่างนี้เราก็ชนะสิ
เราชนะแล้วจ้า
นี่เราเสร็จแล้วเหรอ
ให้กับบอกสองคนนั้นกลับบ้านเลย
เออ
งั้นเราคิดบทลงโทษรอเลยไหมคะถ้าเราชนะ
ได้เลย
นี่ไงให้เดินบนบัวไง
กูว่าไอ้เป๊กก็เดินได้แต่ไอ้พี่ป๊อปอะเดินแค่ก้าวขาขวาลงไปอะ
รอดูฮารุปึ๊บเลย
ปึ๊บเลย
ทางนู้นเขาเสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
งั้นเรารีบไปเลยพี่ป๊อป
ตรงไหนอะฝั่งนู้นมันมีเจ้าของอีกคนนึงหรือเปล่ามันถึงเร็วขนาดนั้น
ไม่มีไม่มีพี่มัวแต่เล่นมุกอะเดี๋ยวไปถึงแล้วเล่นโชว์เลยนะคะ
นั่นเนี่ย
ตับเมื่อกี้
เออ
ต้นนี้มีไม่กี่ต้นในโลกนี้
โอ้
เฮ้ยอันนี้นี่
ต้นไหนอะ
ต้นนี้เลยครับ
นี่เหรอ
ครับเซราโตซาเมียครับ
โอ้
เจอแล้ว
เป็นซิมูเลตของร้านพี่โป้ง
ซาเมีย
ตัวนี้ถ้าเขาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่
ต้นประมาณห้าหกแสนบาท ว้าวไอ้ต้นไอ้ห้าหกแสนมันไม่เป็นประเด็นอะน้องประเด็นตรงที่ว่าแบบว่า
หาไม่ได้
เฮ้ยพี่โป้งมึงซื้อมาให้พี่ให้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 พี่หน่อยสองต้นเงี้ยไม่รู้ไปเอาที่ไหนอะมันมันเรื่องใหญ่ตรงนี้
มีมีมีแค่นี้เหรอครับ
เนี่ยมีสองต้นเนี่ย
ที่บ้านแบบที่บ้านแบบแห้งแล้งมากเลยครับไม่ค่อยมี
เหมาะนะ
เหมาะไหม
ไอ้ส่วนหลังบ้านเป๊กอะ
ดีไหมพี่
ลองถามเขาดู
แต่ว่าห้าหกแสน
นี่พี่โป้งไงพี่โป้งไงที่เรารักกันน่ะ
เฮ้ยยังหาไม่เจออีกเหรอเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไงต้นเซราโตซาเมีย
ต้นอะไรนะ
เซราโตซาเมีย
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ท่องเลยท่อง
อ่ามีคนบอก
บอกอะไรคนสวน
โอ้โหมึงกล้าเรียก <laughs> คนสวน
พี่โป้งสนิทกันเขามีสองต้น
ไอ้นี่มันอยู่ในเขาหินปูนพออยู่ในเขาหินปูนในประเทศเม็กซิโกใช่ไหมครับแล้วโอกาสการขยายพันธุ์มันเลยต่ำ
แล้วมันต้องเพาะพันธุ์ยังไงครับ
มันต้องมีฝักอะครับมันต้องมีฝัก
อ๋อต้องใช้ฝัก
ใช่มันเลยกลายเป็นว่าต้องมีตัวผู้ตัวเมียไง
แล้วตั้งแต่พี่เอามาพี่เพาะพันธุ์มันออกมาบ้างไหมครับ
ไม่มันมันไม่ได้ฝักไง
แล้วปกติมันฝักกันยังไงครับ
อ๋อมันฝักกันก็ต้องถอดเกงก่อนอะไร
ขอบคุณพี่โป้ง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่โป้งครับไม่ให้พี่โป้งโปรโมทหน่อยครับเผื่อใครอยากมาเที่ยวที่นี่
เออก็อันดับแรกนะครับที่นี่ชื่อ Botanist Activity Space and Cafe จริงๆแล้วเนี่ยพี่โป้งอยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามาเยี่ยมชมสวนของพี่โป้งไม่ได้อยากจะขายกาแฟถ้าน้องๆเกิดอยากจะขายของยินดีเลยนะ
ซึ่งมาเนี่ย
มี ผ้าอะไรเงี้ย
มานี่ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มาเดินดูได้
มาได้เลยเผื่อคนอยากจะทำเหมือนกับมี activity เข้ามาร่วมด้วยอะไรเงี้ยก็ยินดีเลย
ไม่พี่โป้งแล้วไอ้พวกสัตว์พวกนั้นนะครับ
จริงๆแล้วพี่โป้งอยากจะรอให้เด็กๆกับครอบครัวเข้ามาเมื่อกี้เห็นในร้านเห็นไหมมีเด็กๆเข้ามาก็เลยอยากจะมีกิจกรรมต่างๆเงี้ย
แต่พอพอพอพ่อแม่เด็กเห็นพวกเรามาปุ๊บพ่อพ่อแม่เด็กก็รีบขนลูกกลับเลยนะ
โซนอันตราย
อ่ะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่
อยู่ที่ถนนสามวามีนบุรีนะครับก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงนะครับถึงห้าโมงครึ่งต้องโหขอบคุณน้องๆมากเลยอุตส่าห์มีกิจกรรมน้องๆขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับโอ้โหครับผม
สวนน่ารักมากสวนสวยมาก
มอบต้นไม้ให้พี่เป๊กได้เลยนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่โป้งจะให้ต้นปาล์มใหญ่ตัวยาวที่สุดตัวนั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวมึงขนกลับไปด้วยนะ
ให้แบก
ใส่รถตู้ไป
เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกัน
ไปเลยครับ
ข้างในข้างในเย็นๆนะข้างในเย็นๆนะ
ขอบคุณครับผมครับ
เมื่อกี้เล่นเกมเป็นไง
เฮ้ยสุดยอด
สัตว์สิบตัว
แต่สิบตัว
ต้นไม้หายากอีกหนึ่งแต่เมื่อกี้จริงๆแล้วกูเห็นตัวที่สิบเอ็ดด้วย
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะโอ๊ตปราโมท
รูปร่างเขาไม่ใช่สัตว์
อ๋อเหรอ
เหลี่ยมๆมันออกจะออกเขียวมิ้นตากูน่าจะเริ่มบอดสีแล้ว
มีสีอะไรแบบอย่างนี้ไหม
จริงๆมีหกสี
โอ้มีหกสีเหรอ
แต่ที่เห็นวันนี้เห็นสีเดียว
เด่นชัดเลย
แล้วก็ดิดดีดเด้งเด้งแต่ดูดูดูบ้ากล้องนะเห็นกล้องไม่ได้แล้ววิ่งใส่หิวแสงหิวแสง
โอ๊ตไอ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 จิ๊บหายที่มึงพูดถึงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คือน้องแฮชแท็กแป้งเขียวแอคเนโซ
แต่ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับแล้วก็เน้นผิวสวยนะฮะขออนุญาตตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสูตร บี บี Perfect สายหน้าเนียนคุมมัน
แล้วผมแนะนำอันนี้อีกอันครับและสูตร All Day Fix Translucent Setting Powder คุมมันเซ็ตผิวสวยทั้งวัน
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจัดสวนถาดกันมึงคิดว่าใครจะเอาไปไม่มีเพราะกูไม่ถ้าถ้าสมมติจะจัดกันห้าหกคนกูไม่อยากได้หรอก
ถ้าให้กูเดานะมันจะออกมาลกมากๆแล้วก็จะด่ากันไปแล้วก็จะมีการแกล้งเหมือนจะอะไรมากัดกูด้วย
ไอ้นี่นอตตาดามุดแท้ๆมันมองเห็นอนาคตได้ไงวะ
อ่ะก็กูลองเดาเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอไปไปจัดสวนได้ไหม
ให้ให้พี่เป๊กเป็นคนสรุปดีไหมคะจะได้ฝึกยูทูบเบอร์
ไอ้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าฝ่ายไหนจะชนะ
เออเป็นละ
ต้องอย่างนี้ดิ
ทีมเราอยู่แล้ว
เราเจอก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าระหว่างที่เขาทำ mission อย่างจริงจังพี่นั่งเล่นมุก mango
Mango
อ่ะสอนมัน
สอนโชว์หน่อยโชว์
skill พิธีกร
อ่ะโชว์หน่อยสอนหน่อย
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
A little bit
แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วอันนี้ก็จบแล้ว Yellow
เฮ้ยสีเหลืองไอ้สัตว์
อ่ะมึงเก่งมึงไปไหนลองมึงลองเลยมึงลองเลยกูฝึกมาแล้วน้องกู
ภาษาอังกฤษพอได้ไหมเนี่ย
พอเอานิดหน่อยครับ
เอาละอย่างสีเหลืองฮะ
A yellow
มะม่วง
mango
แล้วถ้ามีดนะ
Ito
เมื่อกี้ yellow no
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
yellow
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 เออ
พูดเดี๋ยวพูดตาม
อ่ะ
Manager established by matching the percentage sales predictors of a competition.
Yes yes yes.
อ่ะเราทำอะไรกัน
อยากรู้ชื่อสัตว์อะค่ะ
เยอะมากมีนกแก้ว
อ่านกขุนทอง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เฮ้ยใจเย็นดินกแก้วมันนกแก้วมีหลายพันธุ์มากนกแก้วมาคอ
แล้วก็มีนกไอ้เนี่ย
เลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด
นกยูง
นกยูงนกยูงเป็นสายพันธุ์ไทยแล้วก็สายพันธุ์อินเดียด้วยแล้วก็มีเต่าสุกาต้า
มีไก่แจ้ไก่แจ้
มีห่านด้วย
แล้วก็มีปลาคาร์ฟ
แล้วต้นไม้หายากทางนี้ชื่ออะไรคะ
ให้ดูน้องกูตอบ
ต้นไม้ที่คุณไปเจอมาชื่อพันธุ์ว่าอะไรแล้วทำไมถึงหายากฮะ
เอ่อเพราะว่ามันมีแค่สองต้น
ใน
ในที่นี่
ที่นี่มีสองต้นถูกต้อง
แต่ที่นี่มีสองต้นแต่ว่าในประเทศไทยมีสองที่
ใช่
ที่มี
จะมีที่สวนนงนุชกับที่นี่
ถูกต้อง
ชื่อต้นว่า
ซินเดอเรลล่า
เซราโทซาเมีย
เทราโซเนีย
มาจากที่ไหนอะไรนะฮะ
เม็กซิโก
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 เรายังไม่ได้บทลงโทษของฝั่งที่ชนะนะคะอยากให้ทีมแพ้ทำอะไร
ให้นั่งทับนี่
ฮะ
ไม่เอาใจร้ายไปให้เคี้ยววันนี้
อุ้ย
เอาแค่อมก็พอ
เป๊กได้ยินแล้วนี่จากการโต
มีอะไรอย่างอื่นให้ลงโทษป่ะ ดีมะกอกเหรอดีมะกอก
งั้นเดี๋ยวเก็บไว้ทำตอนท้าย
ไอ้เป๊กนี่เคยเคยโดนลงโทษแบบดีจักรแล้อะไรอย่างงี้เคยโดนมาแล้ว
ดีจักรแล้ใคร
กูกู
ต้องเลีย
เลียจักรแล้เล่นกันเล่น
ๆแล้วแบบไม่เปิดแอร์อากาศร้อนแบบช่ำๆ
เป็นเขาเรียกว่าป่าร้อนชื้น
ป่าร้อนชื้น
ป่าร้อนชื้น
หยดอะไรเงี้ย
รสเลมอนเคยเห็นไหมรสเลมอนเคยเห็นไหม
แล้วรถเป็นไง
อะไรนะ
รถเป็นไง
ลองลอง
สรุปนะครับว่าทีมที่ชนะเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ครับผมสำหรับทีมที่ชนะนะครับคือทีมโอ๊ตปราโมทย์ครับ
แต่ว่านี่เราทำอะไรกัน
อันนี้เดี๋ยวให้จัดสวนถาดค่ะเพราะว่าเป็น activity ที่ที่นี่เขามีด้วยเดี๋ยวจะมีพี่ออยเป็นคนแนะนำว่าทำอะไรบ้าง
งั้นให้พี่ออนสอนจัดสวนหน่อย
ได้เลยค่ะ
พี่ออนเชิญครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้มินี่น่ารักอ่ะ
มีอะไรบ้างพี่ออยมีอะไรบ้าง
มีหน้ากากแอปเปิลครับมีหน้ากากจิงโจ้
จิงโจ้
มีหน้ากากปลาคาร์ฟหน้ากากเสือก
ระรอก
หน้ากากเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกู
เริ่มค่ะ
เริ่มครับพี่เริ่มครับ
พี่ออนพี่ออนนั่งลอยแล้ว
เอาเอานี่เทเลยป่ะ
ยังยัง
ยังยัง
เอาอันนี้ก่อนค่ะหินภูเขาไฟค่ะ
หินภูเขาไฟ
อยู่ข้างล่างสุดนะ
ใช่
อุ้ยเยอะไปป่ะ
เยอะไปค่ะ
อ้าว
อ้าว
ต่อไปใส่ต้นสูงก่อนค่ะ
ต้นสูง
การที่จะเอาเอามันออกมาไปใส่ต้องเอาดึงยังไงพี่
ใส่ถุงมือค่ะ
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมืออ๋อ
ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็กระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ
พี่ป๊อปจัดการเลยเพราะว่า
มึงเคยปลูกต้นไม้ไหมใส่ถุงมือเนี่ยเอาใส่เข้าไป
ไม่ใช่
ใส่มือใส่ต้นไม้ทำเหี้ย
แล้วต้องทำไงฮะ
จับเอียงเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงเดี๋ยวลากค่ะ
มันแล้วดึงออกมา
เอียงเยอะๆเลยค่ะ
อ๋อ
เลือกเลือกจุดวางก็ได้ค่ะต้นสูงควรจะอยู่
เพราะว่าอยู่ตรงกลางดีกว่า
ต้นสูงคนอยู่ข้างๆต้นสูงคนอยู่ข้างๆเอาจริงนะถ้าสมมติกูเป็นคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตมึงนะกูสบายใจขึ้นเยอะเลยพวกมึงดูสามัคคีสามัคคี
อุ้ยมันทะลุป่ะทะลุไหม
ทะลุแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยไอ้สัตว์
อ่ะถึงก็นี่ไงนี่โรยหน้าไงก้อนหินนี่นี่นี่ก้อนหินนี่ไง
ควรจะอยู่ตรงกลางแล้วก็
ควรจะอยู่ตรงกลาง
สักสองก้อนก็ได้ค่ะ
สองก้อนตรงกลาง
อ่าตรงนี้ได้ไหมฮะ
สองก้อนตรงกลาง
<laughs>
ไม่มี ไม่ได้มีความเป็นศิลปะเลยเชื่ออยากจะวางก็วาง
ไม่เดี๋ยวมันมีอัน decorate อย่างอื่นอย่างเงี้ยเพื่อน
ใช่ใช่มันก็จะมีแบบอย่างนี้แค่นี้วางอ๋อ
อ๋อมี layer
ไม่ทำอะไรเลยเหรอเพื่อน ไม่ทำอะไรเลยเหรอมีพิรุธไหมทำอะไรมามึงทำอะไรผิดมาปะเนี่ย
ว้าวก็คือกูแบบรู้สึกกูรักตัวเองมากตอนนี้
แปลว่าอะไรวะ
กล้องมันอยู่ไหนกล้องมันอยู่ไหนกล้อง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 ไปกล้องไปกล้องไปอยู่ไหน อ่า มึงรู้สึกว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันกูเหมือนแบบกูรักตัวเองมาก
มึงดูหน้าเพื่อนด้วย
ทำไม
ทำไม
หมายความว่า
กูรักตัวเองแบบรู้สึกภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า
ภูมิใจอะไรอ่ะมึงภูมิใจอะไรกันก่อนมึงภูมิใจภูมิใจอะไรกับตัวเองเดี๋ยวก่อน
แล้วมึงคิดคิดยังไงบ้างมึงรู้สึกแบบนี้เหมือนกูปะ
รู้สึก
รู้สึกว่า
รู้สึกรักตัวเอง
เชื่อเจ็บไหม
มึงเกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ
สำเร็จใช่ไหม
คำถามคือทำทำเฮี้ยอะไรครับเนี่ย
มันคือ mission กู
ของพี่เป็กคนเดียวนะคะห้าม แค่ทำสิ่งนี้ออกมา ก็คือก็คือ complete แล้วค่ะ
mission กูคือต้องทำยังไงก็ได้ให้ออฟมันบอกรักตัวเอง
ไม่แต่ว่าเกียร์กูบอก mission กูเท่าที่กูอ่านมาคือต้องให้กูบอกรักมัน
อ่ะเอาใหม่ก็ได้อ่ะเอาใหม่ก็ได้
แต่ว่าฝั่งนี้โชคดีชนะแล้วไงแปลว่าไม่ไม่ต้องทำ mission ก็ได้แต่ว่าพี่เป๊กก็คือรอดแล้วทำ mission ชนะพี่ป๊อปโดนคนเดียวค่ะ
อ้าว แล้ว mission กูอะ
ไม่มีเพราะว่าเป็นเจ้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่ป๊อปพี่ป๊อปอย่าเพิ่งขยับหันหลังก่อนอะไรอยู่ข้างหลังพี่ป๊อปวะ ตัวอะไรอยู่ข้างหลังพี่ป๊อปพี่เอาออกให้หน่อยได้ไหมอยู่ข้างหลังพี่ป๊อปอะไม่รู้ตัวอะไรอะ
ไม่ถึงแขนไม่ถึงด้วยประเด็น
เชี่ยมเดี๋ยวมันกำลังจะเข้าไปในเสื้อแล้ว
เฮ้ย เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เราจะช่วยอยู่ นั่นนั่นนั่น
ออกแล้ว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 
โอเค
โอเคอะไรอ่ะ
พี่ไอซ์ทำสำเร็จแล้วค่ะ
ทำให้พี่ป๊อปกรีด
เอ้า กูก็นึกว่ามี
mission อะไร
กูก็อินกูก็ไปช่วยเขา
ไม่แล้วอีพี่ป๊อปกำลังจะเอานี่แทนตัวเอง
เท่าที่ดูดูนะกูให้ไอซ์ทำดีสุด mission มึงง่ายสุด ห้ามกระพริบตาเพราะตามแข็งตลอดเลยตอนนี้
เออ
mission ของกูคือกูทำไงก็ได้ให้มึงอ่ะด่าไอ้
แล้วกูด่าไปแล้วเหรอ
กูยังไม่ได้ด่าไง
กูเป็นคนสุภาพอีออฟค่ะขอโทษค่ะ
ไม่แต่เราสำเร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าทีมเราชนะ
อ่ะถามพี่เขาในฐานะที่แบบ
ทำมาหลายปี
อันนี้ได้กี่คะแนนครับพี่
สมมติเต็มสิบพี่เอาจริงๆเลยพี่เอาจริงเลย
ให้สิบเลยแล้วกัน
แต่ตาพี่ก็แข็งมากนะ
มาบอกกูเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้ว
สวยงาม
สวยงาม
งั้นเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้า
ใช่แต่ว่าก่อนไปขอจบภาพนี้ด้วยการดิดมากรอบพี่ป๊อปได้ปะคะ
มาพี่ป๊อปเป๊กด้วยอ่ะ
พี่เป๊กไม่โดน
ไม่โดนเป๊กมันชนะแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
กูแค้นมานานแล้ว
พี่ป๊อปอย่างนี้ดิอย่างนี้พี่ป๊อปต้องอย่างนี้เออ
ไม่เจ็บ
อีตัวนี้นะมึงคอยดูนะอีตัวนี้นะอีตัวนี้
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห อีเหี้ย กูเคยเล่นกับมันแล้วไอตัวนี้อีตัวเนี้ยเอาจริงตลอด เอา โอ้ยไม่มีแผ่ว
ผลิตด้วยป่ะ
ไม่ทีมเดียวกันค่ะทีมเดียวกัน
แม่มึงยาวเหรอ ผลิตมึงอยู่ที่เดียวกู
มึงแค้นส่วนตัว
แล้วถ้าพี่เป๊กส่งไป part สองดีไหมคะ
คุณส่งส่งมาเดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปครับกับเพลงเพราะๆสัปดาห์หน้า
โอเคครับตอนนี้ก็ episode แรกผ่านไปแล้วนะครับ
โอ้โหว้าว
แล้วก็เดี๋ยวเราติดตาม episode หน้าว่าจะมีอะไรนะครับไปฟังเพลงเพราะๆกันครับ
ได้อันนี้ได้
ลาไปก่อนครับกับรายการ CAMPปลิ้น
ลาไปก่อนนะครับกับรายการ CAMPปลิ้น
เย้
ธรรมชาติปะ
สุดยอด
สุดสุด
ท่านผู้ชม CAMPปลิ้นทุกคนครับกำลังสนุกเลยนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อเราต้องรอดูกัน part หน้านะครับมันเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า ลูกค้าอยู่กับเรา ทำให้เราหายมันไปแป๊บหนึ่งไอ้ปะโถเอ้ยเรื่องรายการจะมันเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าถ้าเรื่องหน้ามันต้อง sasi เลยครับ
ใช่แล้วแฮชแท็กแป้งป๋องศิสู้มัน
เออ
แป้งฝุ่นคลุมมันเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์นะครับถ้าหน้ามันหมองไม่ bling ให้แป้ง sasi เป็นคำตอบเขามีหกสูตรช่ำๆเลยจ้าหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น วัตสัน อีฟแอนด์บอย บิวเทรียม คอนวีโลตัสบิ๊กซี ซี เจ มอ นายบิวตี้และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าช็อปออนไลน์ได้ที่ sasi Official Shopee และ Lazada ได้เลยจ้า
จ้า และใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage sasi Diary นะจ๊ะ และลุ้นรับรางวัลนะครับสินค้าไลฟ์สไตล์นี่จ้า นี่ถุงนี่สองใบนะครับสินค้าไลฟ์สไตล์ของเราและแป้งป๋อง sasi ทั้งหกสูตรด้วยนะจ๊ะ
มึงว่าตาเราลอยไหม
ตาลอยสุดๆกูต้องไปซื้อไอ้โปรแกรม เอ ไอ ที่ให้ตามกลับมาที่เดิมแล้ววะ
ยี่เมื่อกี้ภาพมันอยู่ไงตา
เป็นแค่คนที่เธอต้องการคุยแค่เหงา มึงไม่ต้องหาได้ไหมมึงไม่ต้องหาได้ไหม
เอาไหม
มึงหาอยู่
มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องหาได้ไหมตามมึงแล้วอัปเดตหน่อยทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้อยากให้ทุกคนโฟกัสไอ้เพลงอย่าบอกให้ใครรู้
อย่าบอกให้ใครรู้
อย่าบอกให้ใครรู้
ร้องไปแล้ว
คือมึงอยากให้ทุกคนโฟกัสทุกคนอยากให้มึงโฟกัสด้วย
โฟกัส
ไอ้คำว่ายั่งยืนคือมันต้องมันต้องมองไปอีกสิบปีข้างหน้าโดยที่ไม่มีโอ๊ตปราโมทย์แล้วโคตรคูลอยู่ได้อะ
อ่า
ตอนตอนนี้มันแยกมันแยกไม่ออกไง
ในวันที่ไม่มีมึงอยู่ได้เดี๋ยวปองกูลยี่สิบสี่เข้ามาช่วยดูแล
ไม่ต้องเสือกอย่าเสือกอย่าเสือก
ไอ้เหี้ยตัวนี้มาแรงก็ด้วย
ไม่แต่กูจำได้ว่าความฝันมึงอะตอนที่คุยกันอะมึงอยากมีบ้านที่ริมทะเลตื่นมาแล้วเปิดประตูมาเจอทะเลเลยกูจำ
ได้แล้วไง
มึงซื้อหรอ
อืมอาจจะเป็นบ้านที่แบบไกลจากหาดหน่อยแต่ว่า
แต่ก็ซื้อแล้ว
เห็นเห็นเห็นหาดเห็นเห็นเห็น sea เห็น sea เห็น ocean อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่ก็ดีแล้วไงก็ถือว่าเติมฝันให้ตัวเองแล้วแล้วอีกห้าปีสิบปีล่ะมึงมึงวางแผน
ขายขาย